อ่ะ พี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม ที่เก่าเวลาเดิมครับ บีพกเก่าก็ยังเก่านี่แหละครับนี่ พูด หัวหน้าต้นเอามาฝากพ่ออีกคือเก่าหั่นละ มื้อนี้มากินนำกันพี่น้อง ว่าสิก้อยเด็กนั่นแหละ มันสิ
ก้อยแจ้ง
ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะมะ
ก้อยแจ้ง บ่แม่นก้อยเด็ก
นี่ละ นี่ละ หัวหน้าต้นกับลุงเสิร์ชหม่องเก่า มา แต่เช้า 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 เอาพี่น้อง ไป ก้อยเด็ก ก้อยเด็ก แต่ว่าแจ้งเอาละบัดนี้นี่ เฮ็ดแล้ว แจ้งแล้ว เอาไปสิเข้าพิธีการปรุงครับพี่น้องบัดนี้ มา ลุงพวนพาแซ่บ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ไปเลยเยอะ
ใบมะกรูด ร่นหอมๆ คั่นใส่นี้ เรียบร้อย เพี้ยต้มมาแล้ว เพี้ยต้มมาแล้วนี่ มา บัดนี้ เอา เข้าสู่พิธีการปรุงพี่น้อง ปรุง บี
โอ้ ของแท้ตัวนี้แม่
โอ้
ป๊าด มันใส่หลายแท้
จับ
ใส่ช้อน ช้อนแม่นบี นี่ของแท้
นะ พี่น้อง
ได้กินมาแล้วครับ
หลายมากเลย เป็นดีมากเลย ใบมะกรูด
นี่ใส่ใบมะกรูด มันหอม บอกให้ดีๆ ผู้บอกเป็น
นี่นะครับ
เลขาดี
ท่านเลขานายกเทศมนตรี ผู้รูปหล่อ
นะ ชูรสเข้าไป
แค่นั้นบ่จูปรุง
ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
มื้อคืนนั้นเฮาใส่หลายเด้อเนาะ มันเผ็ด
ใส่หลายบ่กินมื้อถึงแม่วันตำเบิดมื้อนี่ กินกว่า
เนี่ย จักหน่อยนะครับ คุณพ่อ
อยู่หน้าห้วย
เอาคุณพ่อ จักคำแหน่ จักคำแหน่
จักเบียกกันนะ
นี่คำบักใหญ่เลยครับ
เออ โตยังยากอยู่ เอิ้นว่าไข้หนาวอยู่ กูก็เลยเกรงใจอยู่ เข้าใจนะ
เป็นจังไดครับคุณพ่อ เป็นจังไดครับ จวดบ่ครับ โอ้ย บ่แม่นก้อยเด็กนะครับเด้อ ก้อยแจ้งเด้อครับ
ไม่ เขาแก้ไม่ขึ้น หมอนแก้มา
ตอนนี้เวลาใกล้สิ 6 นาฬิกาแล้ว
อ่ะ พี่น้อง มากินนำกันบัดที่นี่ ซิมแล้ว แซ่บแล้ว โอ้ มาเถิด ครับ มา ขึ้นมา ขึ้นมาทั้งเตียง
เป็นงัวน้อยนะครับ เป็นงัวน้อยมื้อนี้
งัวน้อย สันในอย่างดี
งัวน่ะสิจังกินงัวใหญ่
นี่เป็นงัวน้อย
เอาละบัดนี้
ส่ำนี้ละ